ฐานะที่เป็นไปไม่ได้ของผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ หรือโสดาบัน ภิกขุทั้งหลาย ฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้6ประการเหล่านี้มีอยู่6ประการเป็นอย่างไร คือ เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงปลงชีวิตมารดา เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงปลงชีวิตบิดา เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงปลงชีวิตพระอรหันต์ เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะพึงคิดประทุษร้ายตถาคต แม้เพียงทำโลหิตให้ห่อ เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงทำสงฆ์ให้แตกกัน เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงถือศาสดาอื่น ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้6ประการ